สวัสดีครับทุกๆคนครับเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ ทำอาหารของผม วันนี้ผมก็จะมาทำ ข้าวมันไก่นะครับง่ายๆ ส่วนผสมผมก็ทำน้ำจิ้มก่อนเลยครับเริ่ม มีขิง ซีอิ๊วดำ แล้วก็เต้าเจี้ยว3อย่างนี้เราต้อง ปรุงให้ดีนะครับตำให้ละเอียด ถ้าได้ที่แล้ว มันจะอร่อยมากนะครับ ซีอิ๊วดำประมาณ2ช้อน ขิงประมาณหัวหนึ่งก็ได้ เต้าเจี้ยวประมาณ1ช้อนชานะอย่าใส่มากจะเค็ม ตำละเอียดเลยครับ ส่วนกระเทียมนี้ผมจะมาเจียวกับ งาน้ำมันนะครับ เพื่อไปใส่ข้าวแล้วหุง นี่ก็มีแตงกวากับผักชีไว้แต่งหน้าสุดท้ายนะครับ ถัดมาข้างๆนี่ก็เป็นซุปของผมครับ สวยไหมครับ ซุปไก่ของเราก็ต้มประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง ต้มไม่สุกนะครับ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากมีเกลือพริกไทยแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มทำให้ดูเลย เห็นไหมครับง่ายมาก ทานสำหรับ2คน3คนก็ได้สำหรับ อกหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับผมจะเจียวเทียมแล้วนะครับ อย่าใช้ไฟร้อนมากนะครับ เนี่ยไฟเดือดแล้วปิดไฟได้เลยอย่างนี้เนี่ย ค่อยเจียวแล้วก็สุกมันเอง การเจียวคือว่าถ้ามันจะไหม้ก็เอาขึ้นไปก่อนนะครับเห็นไหมครับ ครับเจียวพอสุก โอเคนะครับแล้วผมจะเอามาใส่ กับซุปผมที่เตรียมไว้แล้ว ไปใส่น้ำเราหุงข้าวต่อไปขั้นต่อไปนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนผมจะทำให้ดูเลยนะครับสดๆร้อนๆนี่ข้าวผมล้างสะอาดๆเลยนะครับ จะใส่กระเทียมเจียวไว้เลยนิดหนึ่งนะอย่าใส่มากมันจะมันเกินไป เห็นไหมครับ คนให้ทั่วนะครับคนให้ทั่ว ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆทำ เห็นไหมครับ สำหรับ2ถ้วยนะครับข้าวของเรา เสร็จแล้วเราก็เอา น้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะครับเห็นไหมครับ ซุปไก่นะครับ ใส่ลงไปเลย กะให้ประมาณ2.5 ถึง 3นะครับจะให้น้ำน้อยไปหรือมากไป พอดีพอดีนะครับ กะได้เลยนะครับ อีกนิดนึง ข้าวมันไก่ก็ใช้ประมาณ 15-20 นาทีก็ได้นะครับ จะสุกโอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาไป หุงก่อน เห็นไหมครับ เพื่อนๆ และแฟนคลับ ไม่ยากนะครับ ใช้ประมาณ เวลามา10 นาที เต็มที่ แต่ว่ามันมีหลายหลายอย่างที่ต้องทำนะน้ำจิ้มเอ่ย เจียวกระเทียมเอ่ยต้มซุปไก่เอ่ยนะครับ สุดท้ายก็มาฉีกไก่ แล้วแต่งหน้าด้วยกระเทียมโทษทีนะครับแตงกวากับ ผักชี โอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ และแฟนคลับนะครับ นี่ก็เป็นข้าวมันไก่ที่เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยเลยนี่ สำหรับ ถ้าทำจริงๆแล้วก็แบบ2-3 คนได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มของเรา ที่มี ส่วนผสมก็คือว่า ขิง ซีอิ๊วดำแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับทำง่ายๆเลย แต่แล้วครับเห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ